อ่ะเร็วดิ อ่ะหันหลังก่อน อืม
เรียบร้อยครับ ครับผม
คุณอยู่กับพวกผมอ่ะคุณต้องทำใจไว้
ครับพี่
นี่ดีนะ เอ็ก โอ
ครับ
ถ้าเป็นช่องผมแล้วก็
เป็นยังไง
เละกว่านี้เยอะ
โอ้โห ผมเห็นแล้ว
อัดตั้งแต่ริมน้ำเลย
ผมเห็นแล้ว พี่ฮะ
ระว่างไง
เรามาเปิดกันแบบ อ่ากรุงธนคอมเพล็กซ์สคริปต์ไหม
ยังไงยังไงยังไง
ก็เปิดแบบตลกคาเฟ่เลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยจำเลยแบบนี้ด้วยดิมึงส่งมาเนี่ยกูไม่เคยได้ดูเลย
ใช่เหรอ ไม่อัปเดตเลยอะ
ไม่ได้อัปเดตเลยช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้ติดตลกกันเลย
โอเค ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นสุภาพชน
แบบว่ามีมีม่านไหมอย่างนี้มีม่านไหมแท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 มทำมีเต็ม
ถ้าเป็นกูต้องมุดมาในตลก
อ่ะลองลองไหมลองไหม
เออเอามาลองลองลอง
ลองลองไหม
ลองอย่าลองเลย
ทำไม
คนตัดชุดนี้ทำไม่ได้หรอกคนตัดชุดนี้ทำไม่ได้หรอก ทำพระดำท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 ำ
แหวกม่านออกมาฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์แห่งนี้ครับแล้วก็อยู่ที่ Dcar คาเฟ่ด้วย
สวัสดี สวัสดีครับ
นะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่ดูตามรถทัวร์ที่นี่ด้วย
สวัสดี สวัสดี สวัสดีเฮียด้วยครับเอ่อเอาเอาน้ำไปซาเติมนิดนึงฮะมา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 สวัสดีเฮียสวัสดีครับสวัสดี
เฮียพัดเฮียพัดมาบ่อยมาบ่อยอะฮะ แต่เฮียพัดบ่นบ่นบ่อยเหลือเกิน
เรียกเฮียนี่ให้ให้ให้เกียรติ
ให้เกียรติให้เกียรติ
ถ้าให้เกียรติเฮียมากกว่านี้เรียกว่าอะไร
เรียกเฮียฮะฮะ
ไม่ใช่
เรียกอะไรฮะ
อ่าป๋าป๋า
เรียกป๋าอ๋อ
อ่านี่ป๋าเหรออ่าเขาไปล่อแม่มึงเมื่อไหร่
ป๋า อะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้สิ
อ่าอ่า
ป๋าคนนี้
อ่า
ล่าสุดมานั่งรถโดนไปสองหมื่น
ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย
โอ้ใช่จะไม่ให้โดนสองหมื่นได้ไงก็นักร้องมานั่งตักกันสิ
ยังไงยังไงยังไง เอาให้ตายแล้วขยี้
โอ้ย นั่งตักกับข้าวแขกได้เรียบร้อยโดนไปสองหมื่น
แต่เห็นเฮียพัดอย่างงี้ไม่ธรรมดานะ
ยังไงฮะ
ตอนมาวันแรกเนี่ยมา
โอ้
Dcar คาเฟ่เนี่ย
ครับ
โอ้ขับวอลโว่นะ
ขับวอลโว่
วอลโว่
ถัดไปอีกสามเดือนเป็นไง
โอ้ยเหลือแอคคอร์ดละ
ถัดไปอีกสามเดือนแล้ว
เหลือโคโรล่าขับ
อีกสามเดือนต้องขับเบนซ์อะ
ขับเบนซ์โอ้โหเมื่อก่อนจะพานักร้องไป
ไปยังไง
โอ้พอเลิกจากคาเฟ่เรา
อ่ะ
แดกข้าวต้มแล้วโอ้ยสั่งเต็มโต๊ะ
เออ นะฮะทุกวันนี้เป็นยังไง
ดูตอนนี้ดิ เลิกคาเฟ่ปั๊บ
ปั๊บ
กลับบ้านไปทอดไข่ก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งไปกลัวไอ้เหี้ย
ทอดไข่แดกซะ
อันนี้พี่หนูฮะ
อันนี้พี่หนู
อันนี้พี่หนูจำได้อยู่
แต่จะบอกว่าถ้าคนไหนเนี่ยติดนักร้องติดโคโยตี้ถ้าเลิกถ้าเลิกไม่ได้บอกผมปรึกษาผม
อ่า อ่า เฮ้ยคุณมีของ
เอาผมพา พาไปเลิกได้
จะเลิกยังไง
พาไปเลิกที่ถ้ำกระบอกไปถึงปุ๊บสวัสดีพระอาจารย์ดื่มน้ำปั๊บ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 อ้วกออกมามีแต่ชุดนักร้องมีชุดชั้นในมีแต่พวงมาลัยยื่นออกมา
เอ้ย วิธีแก้ง่ายๆ
ยังไงฮะ
คุณก็เอาชุดนักร้อง
ครับ
กลับไปให้ภรรยาคุณใส่
ครับผม
ซื้อไม้ให้อันหนึ่ง
อ่าฮะ
คุณก็ไม่เสียตังค์ละ
อ่าฮะ
คุณให้ภรรยาคุณใส่ชุดนักร้องร้องเพลงไปเรื่อยแล้วคุณก็นั่งบนโซฟา
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ติ๊บไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ติดไปเรื่อยๆครับ
มีความสุขตังค์ไม่เสียสักบาท
อ่าฮะ
อ่า
ความเสียวหายไปแต่ตังยังอยู่ครบแน
เออ่ พี่หนู
พี่หนูฮะ
อันนี้มูลที่สี่สิบแปด
จำได้ใช่
กูจำได้เออกูจำความจำกูเลือนลางมากเลยเรื่องคาเฟ่
นี่ถ้าผมพากอะไรพี่ทำเป็นการแสดงได้ไหม
ได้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 
ลองดู ผู้ชายคนนี้เขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครไม่มีใครทราบเขาหันซ้ายแลขวาหันขวาแลซ้ายหยิบกุญแจมาอ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยูไม่ใช่โยนทิ้งไป
อืม
หันซ้ายแลขวาหันขวาแลซ้ายหยิบกุญแจออกมาปั๊บโตโยต้าเซียนต้า
อ่า
โยนทิ้งไปแฮ่ลืมไปอันนั้นใช่คันนี้คันนี้คันนี้หยิบมา
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปเจอไป หยิบมา
หยิบมากำลังจะเดินเข้าไปหันซ้ายแลขวาหันขวาแลซ้ายไม่รู้ใครก้มไปอมหำตัวเอง
โอ้โห
<laughs> ได้ไหม
ได้
ได้อันนี้ได้ดี
อันนี้มูดสี่สิบเก้า
ใช่ฮะ
อันนี้ต่อมา
<laughs> ครับผมลูกใครเหล่าเต้าลูกเต้าเหล่าใครไม่มีใครทราบ
อ่า พี่ที่ตลกเก่งนะครับ
เก่งมากๆครับ
ต้องบอกว่าอย่างอย่างผมดูทุกวันนี้อาจารย์ผมวันนี้ผมเป็นอาจารย์นุ้ย
อาจารย์นุ้ยเก่งตัวปูทั้งปูทั้งดิ้นดิ้นได้หมด
อาจารย์นุ้ยเก่งมากอาจารย์นุ้ย ผมชอบความจำมุกของแกที่จำได้สุดยอดลองมาตอนนี้เป็นอาจารย์หน่อย
ครับ โอ้สุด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  อาจารย์หน่อย
อาจารย์หน่อยดังละ
อาจารย์หน่อยหัวงอก
ตอนนี้
ฮะฮะ
โรเซ่แบ็คพิงติดต่อแล้วนะครับ
ติดต่ออาจารย์หน่อยเหรอ
คอนเสิร์ตโรเซ่
ฮะ
ซิงเกิลใหม่ที่
เอาละ
ร้องกับบรูโนมา
ครับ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 
ตาปะทือปะเทืองอะไรนะอา
ไม่ไม่ป้าโบเสื้อโบเสื้อป้าโบเสื้อโบเสื้ออ่า
เออนั่นแหละ เดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นละ
อ่าไปร้องยังไงฮะ
ก็อปัจชเยอปติเทเทนานะอปัจชยาอปติเทเทคือ
อ่ะผมว่าอย่าอย่าไปถึงเรื่องแบ็คคิงเลยฮะเอาแค่พวกเราดีกว่านะฮะอาจารย์หน่อยเนี่ยผมงอกผมก็เห็นพี่มีผมงอกเหมือนกันผมผมผมงอกนี่ไปโดนอะไรมา
เออผมว่า ต่อต่อย
ต่อยนานยัง
เพิ่งต่อย
เอาดีๆเมื่อกี้บอกต่อต่อยไปโดนอะไรมาผมขาว
ก็ต่อต่อย
ต่อยนานยัง
ก็เพิ่งต่อย
เอาดีๆไม่ได้กวนตีนนะถามจริงจังเนี่ยเนี่ยไอหัวขาวๆเนี่ยไปโดนอะไรมา
เฮ้ยก็บอกว่าต่อต่อย
ก็ถามว่าไปต่อต่อยนานหรือยัง
ก็เพิ่งต่อยมาเนี้ย
โอ้ไอเฮียก็ถามว่าไปไปโดนอะไรมา
ก็ต่อต่อย
โดนมานานยัง
เพิ่งต่อย
ก็ไอ ไอ้สัส
อ่ะอันนี้อาจจะไม่ได้ฮา
อ่าฮะ
อันนี้อาจจะได้ยิ้มนิดๆนะแต่ถ้าขยี้ต่อเนี่ยจะจะเริ่มแป๊กแล้ว
ได้ได้ยินด้วยดิ อ่า <laughs> ได้ยิ้มมุมปาก
ว่ามุมปากมุมปาก
ครับผม
อ่ะมาเป็นตัวตนของ Dcar ครับ
คันนี้เลยฮะ
ธรรมดาราชาแห่งฟีดใช้คำพูดนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับผม
เพราะว่าในตลาดรถคุณก็ซื้อขายฟีดเยอะที่สุด
ค่อนข้างเยอะครับ
แล้วก็เซียต้าก็จะแซมๆมาด้วย
ใช่
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เซียต้าเป็นรถยอดฮิตรถ
อืม
สำหรับคนที่เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
เวลาไปกันสี่ห้าคน
อืม
ก็จะเป็นรถที่เอาไว้เช่า
เอาไว้เช่า
แล้วเป็นรถอเนกประสงค์ นะครับที่เรียกว่าใครๆก็เลือกแหละ
Car Range ครับ
เพราะหนึ่งคือประหยัดสองคือบรรทุกได้เยอะ
ครับ เออ
นะครับแล้วพออยู่ในไทยก็เป็นตัวเลือกที่ดีตอนมันยังไม่เข้าทุกคนก็อยากให้เข้า
ครับ ครับผม อืม ให้เข้า
เข้ามาแล้วฉันจะซื้อละ
เอาละ
ฉันจะมีติดบ้านละ
เอาละ
รถแบบนี้มันพลาดไม่ได้
เอาละ
พอโตโยต้าเอาเข้ามาปั๊บ
เป็นยังไงพ่อหนุ่มเอ้ย
ไม่ซื้อ
ยอดขายเป็นไง
เขาก็ถึงไม่ต้องถามว่าจะขายไปไงเขาก็ถึงไม่เอาเข้ามาขายต่อไง
ใช่
อ่าสีขาว
ใช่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  ครับ
สีเดิม
สีเดิมโรงงานครับแต่มีทำสีมาครับรถคันนี้ทำสีรอบคันครับรอบคันครับรอบคัน
อ่า ทำตรงไหนบ้างไหนบอกมาเลย อาบน้ำมานะ
ครับผมใช่ครับ
เออแต่คุณทำสีมาดีนี่ จับแล้วเนื้อตัวดี
ดีฮะอันนี้อู่อู่นี้ทำดีเปลี่ยนอู่แล้วฮะอู่เก่าทำไม่
เนื้อตัว
work ฮะเปลี่ยนอู่แล้ว
โอเคเส้นสายดี
ครับ
ริ้วรอยโอเค
ครับผม
อ่าทีนี้เก็บมาใช่ไหม
เก็บทั้งคันพี่
น่าจะโรยโรยดำมา
ครับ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 
อ่าโรยดำมา
แต่เดิมทีมันก็เป็นพลาสติกแบบนี้อยู่แล้วนะ
อ่า
ครับ
โอเคเส้นสายดีกันชนกันเชิญชิดดีแล้วก็จัดทรงโดยคุณถูกไหม
ครับ ใช่ครับพี่ถูกต้องครับ
อ่า
เดิมทีรถคันนี้ครับมันเป็นห้ารูนะครับแต่ห้ารูมันหาล้อใส่ยากมันหาล้อแต่งใส่ยากผมก็เลยใส่นะครับก็เลยทำ adapt รูใหม่เป็นสี่รูซึ่งรูเดิมก็อยู่ถ้าท่านอยากจะกลับไปใส่ห้ารูก็กลับใส่ได้เลยครับ
คือเดิมๆเป็นห้ารู
ห้ารู
รถเดิมๆโรงงาน
เดิมเดิมโรงงานห้ารูใช่ผมมีล้อเดิมอยู่นะ
อ่าเข้าใจ ห้าร้อยสิบสี่ขอบสิบห้าหายาก
ใช่พี่มันมันไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะพี่
อ่าเดินเดินไปหมีห่วงพึ่งเลยกู
ใช่ครับ <laughs> แล้วไปโดนอะไรมานะ
เฮ้ย
นะฮะ
สวยนะ
คันนี้ดีครับคันนี้ดี
ติเลย
ครับ
ประกอบใหม่
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับพี่ครับผม
ไม่สวย ไม่สวย อันนี้อันนี้ตรงๆนะ
ได้พี่
อ่าไม่สวยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้า เอ็กซ์ โอ ดู
อืม
ไม่เหมาะ
ครับ
อ่า
จัดให้ฮะ
อ่าเห็นไหมผมต้องเข้าใจนะ
ครับ ใช่พี่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่สีไม่ได้เสีย
ครับ
หรือ
หรือ
ลอกกาวออก
แปะแล้วแปะเข้าไปใหม่
แล้วก็แปะเข้าไปใหม่ให้สวย
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
โอเคโดยรวมโอเคดูฝาท้ายกันหน่อย
จัดให้ฮะ รถคันนี้เป็นตัวท็อปครับใช้รหัสตัวถังว่า V
V
นะครับตัว V เนี่ยมีอะไรบ้างคือหนึ่งเป็นเบาะหนังครับเป็นเบาะหนังคลิปด้วยส้มนะครับแล้วก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างถ้าหากว่าเป็นตัว G Good เนี่ยนะครับจะเป็นเบาะผ้าและประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายข้างเดียวขวาสไลด์มือ ครับ คันนี้เป็นแบบใช้เสียงในการปิด
อ่ะเฮ้ยพูดไปเล่นไม่มีมึง
จริง
ยังไงยังไง
ไอ้มาร์คมาร์คไอ้มาร์คมาร์ค ปิดประตูให้หน่อยระบบเสียง
ไอ้ ไอ้อย่างนี้มันก็มีทุกรุ่นเลยเฮีย
อ๋ออ๋อโทษทีโทษที นะ
เออถ้ามึงเล่นมุกไฟฟ้าเนี่ยแล้วมึงก็ยืนบังกูหน่อยเอ
อ่า
อ
รถคันนี้ครับประตูท้ายเนี่ยเป็นประตูแบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดปุ่มก่อน
เดี๋ยวเฮียยังไม่ทันกดปุ่มเลยขอขอใหม่ขอใหม่
อ๋อยังไม่กดเอาใหม่ใหม่กดปุ่มอีกทีฮะตึ๊ด ตีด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 มีอะไรขวางปุ๊บปุ๊บดีดดีดขึ้นนี่ฮะอันนี้ข้อดีของรถรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ใช่ใช่
อ๋อ ตลกนะไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคใช้ได้ดี
ครับ คันนี้สวยฮะคันนี้สวย
แล้วก็ไลท์ดี
ครับ
วิ่งไม่น่าเยอะนะ
วิ่งแสนกว่าๆครับพี่คันนี้
เอาล่ะก็ถือว่าไม่เยอะ
รถปีสองพันสิบแปดยังไม่ minor change ฮะตัวสุดท้ายก่อน minor change ครับ
ถือว่าไม่เยอะ
ครับ รถคันนี้จะมีข้อเสียเลยนะครับพี่อันนี้คือข้อเสียจริงๆนะนะครับคือเบาะคนขับกับพวงมาลัย
เออ ชอบหนังอืม
ชอบเสียก่อนเวลาที่กำหนด
อืม
พูดถึงหนังตัวหนังมันนะ
อืม
อืม
เชื่อกูยัง
ว่า
เวลากูเอาคันเหลืองออกมาทีไรนะ
เป็นไง
จะตกทุกที
แม่งมืดไปเลย
โอเค โอเคมีจอให้นะครับ
ครับ
สองจอนี่จอเดิมๆ
เออน่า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 จะนะอันนี้อันนี้ไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจ
น่าจะเดิมน่าจะเดิมน่าจะเดิมนะครับ มีแอร์ให้
ใช่ครับ
มีแอร์ให้ท่านนะครับมีไฟหลังคาผ้าหลังคาโอเค อ่าฮะ เข้าใจได้
ฮะ
คันนี้ผลิตอินโดเนาะ
คันนี้ไม่แน่ใจว่าผลิตอินโดป่ะแต่ถ้าเป็น Honda Freed อะใช่ครับพี่ ครับ
ใช่แหละ โอเค โอเค position โอเคนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ก็ตัวใหญ่อย่างผม ร้อยสิบ
ฮะ
โล ร้อยแปดสิบ อึดอัดนิดหน่อย ไม่ได้แย่
ครับ
legroom โอเค เพราะนี่ถอยมาเยอะนะ
ใช่แต่ถ้าพี่นั่งหน้าจะสบาย
อ่า นี่ถอยเยอะนะก็โอเค
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่งได้ แต่จังหวัดนั่งได้
ครับ ซึ่ง Honda Freed กับ
โอเค
Sienta เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันตรงเบาะโซนกลางนะครับถ้าหากว่าเป็น
อืม
Honda Freed เนี่ยเบาะจะเป็นเขาเรียกว่า private คือซ้ายและขวา
อืม อืม
แต่อันนี้จะเป็นเบาะโซฟาคือกลางยาวนะครับ
อืม อืม
ตอนพี่ไปญี่ปุ่นก็ใช้รถรุ่นนี้ป่ะหรือใช้เอาผ่าน
ใช้รุ่นนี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 ้
อ่า
ใช้รุ่นนี้เลย
ค่าเช่าที่นู่นแพงไหม
วันละสามพัน
บาท
บาท
อ๋อโอเคนะพี่
โอเค ใหม่อยู่เลยอ่ะ
ครับ
โอเค คอนโซลมีรอย เดาว่าต้องมีหลวงพ่อแน่ๆเออเออน่ามีหลวงพ่อ แล้วก็ลูกค้าเก่าน่าจะมีเหล็กอ่ะ เข้าใจได้ เข้าใจได้ โดยรวมโอเคครับ ก็ ก็ไม่แย่
ครับ
ไม่ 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 ถือว่าใช้ได้เลย
อืม
สวยอีกหนึ่งคันนะ
สวยครับพี่อันนี้สวย
ที่ที่ที่คุณที่คุณมี
ใช่ครับไอ้ตัวเนี้ยพวงมาลัยกับเบาะคนขับพี่เป็นทุกคันพวงมาลัยมันชอบปิ้นปิ้นลอกๆอ่ะที่เหมือนเหมือนหนังมันบางอ่ะพี่อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาใหม่อันนี้ต้องคุยนะครับไม่ไม่บอกก็ได้ครับไม่บอกก็ไม่ได้ทราบหรอกครับแต่ว่าคือไอ้เนี่ยพี่ไอ้พวงมันชอบเสียมันเหมือนเหมือนเหมือนโตโยต้าเขาใช้แบบ
มีรุ่นนี้มา อ่า อ่า
อุปกรณ์
material ไม่ค่อยดี
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ได้ตอบโจทย์ครับ ไม่แสนหมื่นคันนี้ไม่แสนหมื่น
หนึ่งแสนน้อยวิ่งน้อย ปีอะไรอ่ะ
สิบแปดครับพี่
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หกปี
ยี่สิบสาม ยี่สิบ โอ้ใช้น้อยไป
ปีละหมื่นกว่า
ใช้น้อยไปสองปีนะ
ครับ
ใช้น้อยไปสองปีนะ ถือว่าโอเคนะ หัวเกียร์โอเค
เกียร์ ซี วี ที
โอเค โอเค
อ่ะเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับประตูไฟฟ้าตัวท็อปจะเป็นอย่างนี้ไม่งั้นจะมีข้างเดียว
ผมเดาว่ารถครอบครัวแน่ๆ
ครับ
เพราะฝั่งนู้นรอยแก้วเยอะ น่าจะเป็นคุณแม่นั่ง
อืม อาจจะเขาชอบดื่มเบียร์ก็เป็นไปได้หรือชอบดื่มน้ำท่อมอาจจะมี
เอ่อ ไม่อาจจะไม่ ไม่น่าน้ำท่อม ถ้าน้ำท่อมรถน่าจะเละกว่านี้
<laughs>
พวงมาลัยคุณเลือกร้านหุ้มได้ดีมาก
ครับใช่พี่อันนี้ผมเลือกอันนี้เลือกเลือกเลยครับพี่
อันนี้ชม อันนี้ชมเพราะหนังอะไรมันแมทช์กัน
ครับครับ
แล้วก็ stitching
ครับ
ดี
โอ้ยพี่
โอเค
บางคนถ้าเอาประหยัดนะเอาคุยตรงๆนะพี่นะบางบางคนเอาประหยัดเนี่ยหุ้มพวงมาลัยเจ็ดร้อยเองเจ็ดแปดร้อยอ่ะ
เข้าใจ
นี่หุ้มมาพันแปดสองพันพี่
อ่า อันนี้หุ้มแพง
ใช่
อันนี้หุ้มแพงเข้าใจแอร์เย็น
ผมผมต้องทำดีเลยครับ ครับ
เพลงเพราะ โอเค ก็คงไม่มีอะไรติกัน
ครับ
มากสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับ
นี่
อืม
ประตูสไลด์
นี่คือตัวท็อปแหละ
ตัวท็อปครับอันนี้คือตัวท็อปครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างเบาะหนังฮะ ตัวท็อป
ไม่มีอะไรผิดหวังอย่างหนึ่งที่ติคุณ
ครับ
detailing ภายในใหม่
เดี๋ยวทำให้ใหม่ฮะ
โอเค ผมว่าสีน้ำตาลมันต้องสดได้มากกว่านี้ แผงข้างที่เป็นผ้าเท้าแขน
มัน มันจะออกส้มๆอ่าได้เลยครับ
น่าจะส้มสวยกว่านี้ได้
ได้ครับ จัดการให้ได้ครับ
นะครับ สอง
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ว่าเขาให้อมติ
อ่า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 
ท่านผู้ชมที่ซื้อไปไปเบิกศูนย์นะครับ หรือถ้าจะซื้อแล้วเพิ่มตังค์ให้คุณโอมไป
ไปผมทำให้
ไปไปเบิกศูนย์
ใช่ใช่พี่พี่เบิกมาผมทำได้
ให้มันเข้มให้มันสวย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ไม่เกี่ยวกับโอมนะครับมันสภาพมันยังดีอยู่แต่มันซีดแค่นั้นเอง
ครับครับ ครับ
อันนี้บอกท่านผู้ชมตามตรงรถคันนี้ทรงดีครับรถคันนี้ทรงดี
แล้วก็ล้อใหม่ยางใหม่นะพี่นะ
เออคันนี้ทรงดีคันนี้คันนี้ชื่นชมคุณหมด
อ่ะแต่ว่าต้อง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 คุยก่อนต้องคุยก่อน ในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวล้อเนี่ย
อืม
บางล็อตเราได้ล้อใหม่เลย บางล้อเนี่ยบางล็อตนะพี่เราได้ล้อแต่ก้านไม่สวยก้านไม่เหมือนนะว่าง่าย
อืม อืมอืม
ผมก็ไม่เอา ผมก็ไปเอาล้อมือสองมาทำสี แต่ใส่ยางใหม่แน่ๆอันนี้ชัวร์
อืมเข้าใจ
นะครับ
เข้าใจ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเอาไปนึกภาพออกไหมสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งที่มีสตุ้งสตังค์นิดหน่อย
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ผมว่าคันนี้ได้ไป จัดส่งง่ายๆนะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเปลี่ยนกระจกมองหลัง
อ่า
เป็นตัวตัดแสง ซึ่งมันมันมีขายเลยเชียงกงพันกว่าบาท
ตัดแสง ตรงรุ่น
ไม่ตรงแต่มันใส่ได้โตโยต้ามันใส่กันได้หมด
ไม่ตรง อ่า โอเค
นะครับ ใส่เข้าไปใส่ลิ้นนิดนึงใส่ท่อ
ครับ ฮะ
สำนักที่ท่านชอบไปความสูงใช้ได้แล้วโช้คชุดหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
จบเลย
อืม
ใครใดไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ใช่
นะครับ จบเลยก็เป็นรถหนึ่งคันที่น่าใช้เพราะว่าผมใช้ที่ญี่ปุ่น มันก็เป็นรถที่ตอบโจทย์โอเคแต่หนึ่งละมันอาจจะไม่เร่งทันใจ
ครับ
ถ้าคุณนั่งแบบ
ครับ
full load ก็คือคุณนั่งแบบเต็มที่นั่ง
อืม
ทั้งหมดเจ็ดที่นั่ง full load มันก็จะช้าหน่อย
น่าเครื่องมันพันห้าเนาะ
แต่อ่าแต่ถ้าคุณนั่งสี่คน
ครับ
สบายๆ
ครับ
นะครับนานๆจะมีเพื่อนมาหรือจะขนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันทีนึง
ครับ ครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็ปรับโหมดต้องปรับโหมดตัวเองไม่ใช่ปรับโหมดรถปรับโหมดตัวเองว่ารถเราไปได้แค่นี้ก็ช้าลงมาหน่อยแต่มั่นใจได้เลยถ้าเป็นแบรนด์โตโยต้าในรถแบบนี้
ใช่ถูกต้องใช่ ถูกต้องครับใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ อ่าฮะ ครับ อืม
ที่ญี่ปุ่นมีใช้กันด้วยก็เป็นรถที่คงทนและอะไหล่เยอะ
ครับ ครับผม
อะไหล่มือสองก็เยอะเชียงกง
ครับ ใช่
นะครับของแต่งไม่ต้องถามมีแน่เพราะตัวนอกตัวไทยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตัวนอกก็จะมี material มี accessory ที่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
โอ้สสวยสวยผมผมเคยเห็นนะครับ บางคนแต่งตัวนอก
เช็ค เช็คเช่นเดียวกับฟีด
ใช่เหมือนกันใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกท่านผู้ชมว่าโตโยต้าเนี่ย
ครับ
มันน่าเล่นแบบไหน
ครับผม
นะครับแล้วก็ราคา
ราคาสมเหตุสมผลครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นบรรดายางแล้ว ราคาก็ลงมาใกล้เคียงกับ Honda Freed แล้วก็ต้องคุยแบบนี้นะครับราคาเนี่ยยังไงผมเป็นเจ้าของที่นี่ผมจำราคาได้ทุกคัน
อืม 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 อืม
นะครับ ไอ้คันนี้เท่าไหร่วะ
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
ไอ้มาร์คมาร์คคันนี้เท่าไหร่
เออกูรู้เท่าไหร่เท่าไหร่วะ
มาร์คคันนี้เท่าไหร่สี่หกเก้าสี่หกเก้าครับพี่แต่จำจำได้ทุกคันจำได้ทุกคันไม่ต้องห่วง
อ่า สี่แสนหกหมื่น เอ่ออย่างมาสด้าคันนี้จำได้ไหม
เจ้าโจ๋ยมาด้าคันนี้หกพันโล
จำได้ทุกคัน
จำได้ทุกคัน
ราคา
แหม
เออ
หกพันโลทำไมผมจะจำไม่ได้พี่
เออ ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่วะมาร์ค
มามามาร์คราคาเท่าไหร่วะ
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
จำได้ทุกคันนี่หกพันโลนะนี่หกวิ่งมาหกพันโลซื้อมาจอดแท้ๆเนี่ย
สุดยอดนะอ๋อ จำได้ว่าความจำมึงดีเว้ยเฮ้ยแลมเบต้านี่ที่เข้ามาใหม่นี่ยังไงวะจำราคาได้ปะวะ
เป๊ะเลย เอ๊จำได้ทุกคันผมซื้อกับมือ
เฮ้ย ซื้อกับมือ
ซื้อกับมือ
โชว์รูม
อุ้ยมีท่อ
ที่อยากได้คันเดียวแต่แต่เจ้าของโชว์รูมเสือกให้ส่วนลดแล้วมึงจำเป็นต้องซื้อไม่งั้นหมา
เออเออไม่ซื้อก็ไม่ได้อะ
เออ
จำได้
เท่าไหร่ ไอ้มาร์คมาเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะ ได้ครับพี่จำจำได้ทุกคันนะเออเราเป็นเจ้าของอะ
ไอ้เหี้ยเท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
สี่หกเก้าครับพี่
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน
ครับสี่แสนหกหมื่นเก้าพันถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติม add ตามนี้เลยฮะ
ราคาดีว่ะ
ใช่ฮะบอกบอกได้ไหมฮะ add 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 ตามนี้
ได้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 
อ่ะ add ตามนี่ฮะตรงนี้ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับพี่ add Dcar ง่ายๆครับผม
ราคาดีว่ะราคาดีว่ะ ราคาดีว่ะไม่
พี่จำพี่พี่พี่จำเมื่อปีที่แล้วที่เรารีวิวกันได้ป่ะมันยังหกแสนกว่าอยู่เลย
คันนี้สวย
ครับพี่
เฮ้ยธรรมดาผมจะเจอเอางี้บอกตรงรถประเภทนี้นะ
ครับ
คนซื้อใช้ใช้ตายเลย
เออ
ใช้แบบ ใช้แบบใช้อ่ะ
มันมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรพี่แต่ว่ารถมันเป็นเกียร์
เออ
ซี วี ที อ่ะเวลาท่านเปลี่ยนอ่ะท่านท่านต้องเข้าใจความเข้าใจ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งรอบรอบถัดไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งรอบรอบถัดไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะ
น้ำมันเครื่องสองครั้งครั้งที่สองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลย
เออถูกต้องใช่ใช่มันเป็นซี
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
วี ที อ่ะต้องดูแลมันหน่อย
แล้วไม่ได้แพง
ไม่ไม่ได้แพงไม่ได้แพง
ยิ่งถ้าท่านมีสตางค์นะ
อืมเปลี่ยนทุกรอบก็ได้นะ
เปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะยิ่งดี
เออใช่ยิ่งดียิ่งดีถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ยิ่งดียิ่งดี จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ย้อนกลับไปถึง
ครับ
Dcar วันแรกพูดแล้วขนลุก
อืม ครับโอ้ย
ซื้อรถครับซื้อให้ตรงตามเป้าหมายซื้อให้ตรงตามเงินในกระเป๋าซื้อให้ตรงตามเงินในอนาคต
ถูกต้อง ใช่
ของท่านที่ท่านจะหาได้ท่านจะมีความสุขกับมัน
ครับ ครับผม
เชื่อผมเถอะลูกค้า Dcar หลายท่านที่เชื่อเราซื้อฟีดไปแล้วมีความสุขปัจจุบันก็เอาฟีดมาเปลี่ยนไปรถอื่นกันเยอะมาก
ครับ อืม เปลี่ยนเป็น ถูกต้องครับเปลี่ยนเป็น เอช วัน เปลี่ยนเป็นเอาผ่านเริ่มแล้วใช่ครับถูกต้องครับใช่ใช่
เยอะมากเยอะมากแล้วเขาจะบอกเราว่าเขามีความสุขกับการที่ได้ใช้รถแบบนี้ถึงมันจะไม่ได้หรูหราคุณค่าทางสังคมอาจจะไม่ได้เยอะ
ถูกต้องครับ อืม ครับ
แต่มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขับมัน
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็แน่นอนล่ะวันหนึ่งถ้าท่านชีวิตท่านดีขึ้นมันก็
ครับ
ประสบความสำเร็จท่านก็เปลี่ยนรถใหม่ได้เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเล็กๆที่น่ารัก
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
ที่ดีแล้วรถโตโยต้าผมบอกท่านเลยว่าศูนย์บริการมีทุกจังหวัดมีทุกกิโลเมตร
โอ้โห โอ้โหแน่นตับ
พังที่ไหนก็ซ่อมได้ทุกที่
ถูกต้องฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเด่นของโตโยต้า
ครับ
ที่จะมอบให้กับท่านท่านซื้อรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
และหนึ่งในนี้เป็นหนึ่งในรถที่ผมมารีวิวแล้วรู้สึกชอบเพราะมันมีเสน่ห์ตั้งแต่จอดแล้ว
ครับ อืม
อันนี้ไม่ได้อวย
ครับพี่
หลายคันผมบอกโอมว่าสวย
คันนี้สวย ครับ
หลายคันผมก็เฉยๆไม่เคยพูดคันนี้มีเสน่ห์และเข้าตามาก
ใช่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  ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ใครที่สนใจในราคานี้เข้ามาได้
ครับ สี่หกเก้าจากไฟแนนซ์เต็มจำนวนครับ
เต็มจำนวนอยู่ที่เครดิตของท่านเอาความจริงมาคุยกัน
เต็มจำนวน และได้เกินด้วย ใช่ครับ
นะครับเอาละประมาณนี้
ครับผมครับ ครับ
ฝากกันไว้ด้วยรถดีเป็นเครื่องปรุง
รถของคุณต้องดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตกและไอเชี่ย
เป๊ะปะ เป๊ะเลยอ่ะฝนตกอ่ะ สวัสดีปุ๊บตกปั๊บ